ม็อบถูพื้นทั่วไปก็มีหลายแบบ แต่จะมีแบบไหนบ้างที่ใช้งานและทนทาน ไม่เสียง่าย ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ ที่สำคัญ เป็นวัสดุที่ทนทาน ใช้งานคงทน นี่เลย ชุดถูพื้น ม็อบถูพื้นสแตนเลสแท้ ตัวถังเป็นสแตนเลส ด้ามก็เป็นสแตนเลส ทนทาน ใช้งานง่าย ไม่เป็นสนิม ออกแบบมาเพื่อการใช้งานอย่างหนัก ทนไม้ ทนมือ ทนแรง ระบบปั่น ช่วยทำให้ผ้าแห้งอย่างรวดเร็ว จัดเก็บง่าย ดูแลง่าย ไม่เปลืองเนื้อที่ ใช้ไปยาวๆ ห้า ปี ถึง สิบ ปี เปลี่ยนแค่อะไหล่บางชิ้นส่วน ไม่ต้องซื้อใหม่ยกชุด ชุดนี้เลย ม็อบถูพื้นสแตนเลสแท้ OVERCLEAN